ธีรศิลป์แดงดาธีรศิลป์เปิดชิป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 ให้ชงเข้าในคลีตันซินวาหนึ่งต่อศูนย์ครับเก้านาทีแรกครับเป็นฝั่งของเมืองทองออกนำครับ ศิวรักษ์น้ำหนักเลยหมดยังได้อยู่ฝั่งเมืองทองคลีตันโยกโยกแล้วสับสับแล้วดีดแล้วได้แปดสองศูนย์ครับโอ้โห อดิศักดิ์ไกรสอนนาทีสิบหกครับสองประตูต่อศูนย์เป็นฝั่งเมืองทองที่บุกมานำบุรีรัมย์
เอาครับสองประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่สิบหกครับ เอส จี เมืองทองครับ บุกนำห่าง สองศูนย์
คนด่านสองชนาทิพย์โอ้โหสองด่านยังไปได้ชนาทิพย์สงกสินครับลากเข้าใส่ในเรื่องบดินทร์ชนาทิพย์ให้มาขวาคลีตันซินวาคลีตันคลีตันโดนบล็อกอยู่ดึงเข้าซ้ายซ้ายแล้วได้ปั่นสามศูนย์ครับโอ้โห นาทีสามสิบแปดครับสามประตูต่อศูนย์ครับเอสจีเมืองทองบุกมานำบุรีรัมย์
โอ้แล้วเป็นประตูที่สองของเคลตันซิลวานะครับในเกมนี้ครับ